สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าซีรีส์จบในตอนเรื่อง Top Boy Summerhouse กันครับ เปิดเรื่องขึ้นมาเราจะได้เห็นเมืองลอนดอน เด็กหนุ่มที่มองที่หน้าต่างนั้นเขามีนามว่าราเอล ขณะเดียวกันเราจะได้เห็นดูเชนกับซาลี่กำลังรอใครบางคนอยู่ แต่แล้วก็มีแก๊งคู่อริมาที่นี่ และได้ทำการปล้นยาเสพติดนั่นไปในที่สุด ต่อมาราเนลได้ไปหาแม่ของเขาเพื่อไปกินข้าว ก่อนจะวางอาหารไว้บนโต๊ะและไปที่โรงเรียน ต่อมาที่โรงเรียน ราเอลก็เห็นรูปของสีบ้าน ส่วนแม่เขานั้นก็ไปที่ตลาด แต่อาการของเธอนั้นไม่ดีขึ้น จนสุดท้ายเธอต้องส่งไปที่โรงพยาบาลไปในที่สุด วันต่อมาในนั้นราเนลและเพื่อนเขาได้เห็นซาลี่กับดูแชนและลูกน้องเขา และจากนั้นดูแชนได้มอบกระดาษให้ราเนล และพอกลับมาที่บ้านก็พบว่าแม่เขาไม่อยู่ เพราะอันที่จริงแม่เขานั้นไปอยู่ที่โรงพยาบาล ตกค่ำเขาได้บอกให้เพื่อนของเขาอย่างเจมให้กลับบ้าน และจากนั้นเขาก็โทรหาแม่แต่ไม่ติดจึงหลับไปในที่สุด วันต่อมาขณะที่ทั้งสองกำลังดูสีอยู่นั้น พวกเขาทั้งสองได้เห็นหญิงคนหนึ่งมาทักทายพวกเขา เธอมีนามว่าเฮเธอร์ เจมได้มองไปที่หน้าอกของเฮเธอร์ และเฮเธอร์ก็บอกพวกเขาทั้งสองว่าจะเอาสีไปทำอะไร เจมบอกว่าจะเอาสีไปทาที่บ้านของราเรล ส่วนเฮเธอร์ เธอก็บอกว่าฉันจะเอาไฟไปติดแต่แต่งที่บ้านของฉัน ก่อนที่เจมกับราเนลจะช่วยเฮเธอร์เอาไฟไปไว้ในรถ และต่อมาวินเซนต์ก็มาหาเฮเธอร์ และบอกว่าสภาพห้องนี้ใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้ว ซึ่งอันที่จริงแล้วเฮเธอร์นั้นจะวางแผนเปิดไร่กัญชาต่อมานั้นราเนลได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีนามว่าลีออน เขามาดูแลราเนลที่แม่ป่วย ต่อมานั้นดูเชนกับซารี่ก็ได้รับภารกิจให้ไปจัดการคู่อริ และจากนั้นทั้งสองก็ไปจัดการด้วยการตัดนิ้ว และเอาไปให้บ๊อบบี้หัวหน้ามาเฟียที่ทั้งสองทำงานให้ และต่อมาดูเชนกับซารี่ก็ไปดักแทงคู่อริก่อนจากไปวันต่อมาพวกซัมเมอร์เฮาส์ก็มารับตัวของเจมถึงที่หน้าโรงเรียน และต่อมานั้นเจมได้ไปที่ถิ่นของซัมเมอร์เฮาส์ดูแชนสอนให้เจมขายยา และภาพก็ตัดมาที่ราเนล ได้ยินเสียงเคาะประตู เขาเปิดประตูและพบกับลีออน ลีออนบอกว่าถ้าเขาไม่ให้เข้า เขาดูแล เขาจะโทรแจ้งตำรวจและนักสังคมสงเคราะห์เพื่อมารับแกไปอยู่ที่อื่นก่อนจะเดินจากไปในที่สุด ภาพตัดมาที่เฮเธอร์มาตรวจกัญชาที่เธอปลูก แต่แล้วเธอก็เป็นอะไรขึ้นมา และต่อมาก็มีพวกลอนดอนฟิลบุกเข้ามาปล้นยาและหนีออกจากที่นี่ไปในที่สุด วันต่อมาดูแชนได้มาบอกบ๊อบบี้ว่าเมื่อวานพวกเขาถูกปล้น และพวกเขาจะต้องเอาคืนให้ได้ ตัดมาที่เฮเธอร์ หมอได้บอกว่าคุณต้องควรพักผ่อนนะ เพื่อให้ลูกในท้องได้แข็งแรง ซึ่งทำให้เธอนึกถึงตัวของราเนล ที่โรงเรียนขณะที่ราเนลจะไปเรียนอยู่นั้น เฮเธอร์มาที่นี่ และนาเนลก็ขอตัวก่อน หลังจากนั้นเฮเธอร์ได้สอนให้ราเนล ในการดูแลกัญชาที่เธอปลูก และในคืนนั้นโจได้เข้ามาจัดการลูกหนี้คนหนึ่ง และเอาเตารีดมาจี้ที่หน้าอกของลูกหนี้คนนั้นไปในที่สุด ต่อมานั้นราเนลมาหาลีออนว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการไปหาเพื่อนของเขา ภาพตัดมาที่บาร์ ดูเชนเอาแก้วมาตีหัว ของโจและกระทืบเขาไปในที่สุด ก่อนที่ซารี่จะเข้ามาห้าม และพาออกจากบาร์ไปในที่สุดต่อมาลีออนได้พาราเอลไปที่โรงพยาบาล แม่เขาตื่นขึ้นมาและพบกับตัวของราเอล เธอดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกชายของเธอมาเยี่ยม เธอต่อมานั้นก็มีคนมาส่งปืนให้ดูเชนกับซารี่ และภาพก็ตัดมาที่บ๊อบบี้ โจมาหาและบ๊อบบี้บอกว่ามึงไปโดนอะไรมา โจบอกว่ากูไปโดนดูเชนกระทืบ ไอ้สารเลวนี่ต้องชำระ ส่วนราเรลก็ไปทาสีให้แม่ และต่อมานั้นแม่ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลและไปจ่ายตลาด พอกลับมาก็พบว่าห้องของเธอนั้นมีสีใหม่ ขณะที่ราเอลกำลังรดน้ำกัญชาอยู่นั้น จู่ๆแม่ เขาก็พบกับปัญหาอะไรบางอย่าง จึงเลยโทรหาเฮเธอร์ พอเฮเธอร์รับโทรศัพท์ เธอขอตัวก่อนไปในที่สุด เฮเธอร์ได้กลับมาที่บ้านและดีใจที่ราเอลทำได้ดี ส่วนแม่เขานั้นพบว่ามันดึกแล้ว จึงกลับไปที่โรงพยาบาล ส่วนราเอลนั้นพอกลับมาที่บ้านก็ไม่พบแม่เขา ตัดไปที่ดูแชน เขาเห็นชายคนหนึ่งบนรถไฟจึงเลยเดินตามชายคนนั้น ตัดมาที่ซัลลี่ได้ดูของอะไรบางอย่าง พอเห็นเป้าหมายซัลลี่จึงตีหัวชายคนนั้น และได้ขับออกจากนอกเมือง แต่แล้วพอเปิดประโกกระโปรงก็พบว่าชายคนนั้นตายแล้ว ดูแชนกับซาลี่จึงเลยทำลายรถคันนั้นไปในที่สุด วันต่อมาที่โบสถ์ดูแชนได้ไปโบสถ์กับแม่ของเขา และพอจบแล้วซาลี่ก็ได้มองมาที่ดูแชน ดูแชนได้มาคุยกับซาลี่ก่อนที่แม่เขาจะพาเขา เขาเดินกลับบ้าน ขณะเดินกลับบ้านอยู่นั้น ก็เห็นป้ายประกาศคนหาย แต่ทั้งสองก็ไม่สนใจไปในที่สุด แต่แล้วบ๊อบบี้มาหาเพื่อน มาเตือนดูแชนเกี่ยวกับหายนะที่จะเกิดขึ้น วันต่อมาขณะที่ทั้งสอง ทั้งราเนลกับเฮเธอร์ เออกำลังเดินเล่นอยู่นั้น เฮเธอร์บอก ถึงว่าเธอจะขายยาดังกล่าวให้กับนักธุรกิจที่มาจากฮ่องกงคนหนึ่ง และตัดมาที่โรงเรียน ดริสได้มาหาเจม และบอกว่านี่เจม ซัลลี่มันต้องการให้มึงไปช่วย แต่เจมไม่เอา เพรเชียสได้บอกให้ครูไปดู แต่แล้วครูก็ถูกดริสชก ภาพตัดไปที่ดูเชน เขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ดริสได้โทรบอกซัลลี่ว่าเขาไม่สามารถจับตัวของเจมได้ เพราะเขาวิ่งเร็วเป็นอย่างมาก ส่วนตัวของราเนล เขาได้บอกกับเพเชสว่าพ่อผมเป็นคนขี้เหล้าและชอบทำร้ายแม่อยู่เป็นประจำ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พ่อบังคับให้ผม ดูแม่ ดูมันข่มขืนแม่จนช่องคลอดขาด ผมเคยพยายามจะฆ่าเขาแต่สุดท้ายผมทำไม่ได้ จนต่อมาพอแม่ทนไม่ไหว เธอจึงได้โทร เก้าเก้าเก้า ซึ่งเป็นเบอร์ฉุกเฉินของอังกฤษ เพื่อมาจับพ่อไปในที่สุด ภาพตัดมาที่เจม เขาพบว่าสุนัขที่เขาเลี้ยงถูกฆ่าอย่างทารุณ และพอเขาเอาออกมาเจมก็ร้องไห้ไปในที่สุด ในคืนนั้นพวกซัมเมอร์เฮาส์ได้บุกเข้ามาจับตัวของคาเมลีไปในไปที่ชานเมือง พวกเขาได้เอาคาเมลีฝังทั้งเป็น และสอบปากคำก่อนที่จะปลิดชีพไปในที่สุด หลังจากนั้นทั้งสองก็ไปหาลี ลีบอกว่าพวกมึงต้องการอะไร กูไม่มีให้แล้วนะเว้ย ดูชายชักปืนออกมายิงใส่ลี ก่อนที่จะซัลลี่จะซ้ำเขาทั้งสามครั้งจนตายไปในที่สุด และทั้งสองก็ขโมยยาออกมาได้ และเผ่นไปในที่สุด ขณะเดียวกันก็มีพวกซัมเมอร์เฮาส์เข้ามาแทงคู่อริก่อนจะหนีและปล่อยให้คู่อรินั้นตายไปในที่สุด วันต่อมาบ๊อบบี้ได้ไปหาดูเชนกับซัลลี่ เขาบอกว่าเมื่อวานกูได้ยินข่าวว่าลีตายแล้ว แต่ทั้งซัลลี่กับดูเชนบอกว่าลีมันเป็นหนูเข้าใจไหม แต่กลับกันบ๊อบบี้ก็บอกว่ากูไม่สนหรอกว่าลีจะเป็นหนูต่อมาขณะที่เจมกับราเนลจะไปโรงเรียนอยู่นั้นดริดก็มาบอกให้เจมมาคุยด้วยดริดบอกว่าเขาต้องการจะฆ่าหมาหรือหลังจากนั้น วินเซนต์ก็มาที่ไร่กัญชาของเฮเธอร์ ราเนลได้เห็นวินเซนต์ วินเซนต์บอกเฮเธอร์ว่าเด็กคนนั้นคือใคร เฮเธอร์บอกว่านั่นราเนลเขามาช่วยฉัน ภาพตัดมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง บ๊อบบี้มาหาชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้คือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม ยู ดี เอ นามว่าโจ และภาพก็ตัดมาที่แม่ของราเนลได้คุยกับเฮเธอร์เกี่ยวกับราเนล แต่และพอคุยจบ เฮเธอร์ก็เป็นอะไรขึ้นมา ต่อมาราเนลได้พบกับชายคนหนึ่ง และหลังจากนั้นเขาได้โทรหาแม่ และพบว่าแม่เขาอยู่โรงพยาบาล ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล ราเนลมาเยี่ยมเฮเธอร์ ที่เพิ่งคลอดลูกชายมาหลังเยี่ยมเฮเธอร์เสร็จแล้ว ราเนลจะกลับไปที่บ้าน จู่ๆริดก็เดินตามเขา และหยิบโทรศัพท์มาคุยเกี่ยวกับราเนล ให้ซัลลี่ฟัง ราเนลไปเอากัญชามาใส่ถุง และเดินลง แต่แล้วก็ถูกซัลลี่ดักเอาไว้ ซัลลี่ขู่ให้เอากัญชาส่งมาให้เขา จนกระทั่งลีออนเข้ามาห้าม และซัลลี่ก็ยิงใส่ลีออนจนตายไปในที่สุด ต่อมาที่สอนอ นักสืบสองคนนั่นมาสอบปากคำราเนล แต่ราเนลนั้นไม่ตอบ แล้วต่อมาบ๊อบบี้มาหาดูแชน ดูแชนชักปืนออกมาและป้างใส่หัวของบ๊อบบี้จนตายไปในที่สุด ต่อมานั้นด้วยความโมโหราเนลจึงออกไปข้างนอกเพื่อไปจัดการแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะดูแชนแรงเยอะวันต่อมาก็มีเด็กมาส่งของให้ราเนลและที่โรงพยาบาลเฮเธอร์ก็เห็นของอะไรบางอย่างส่วนตัวของราเนลนั้นก็ออกไปข้างนอกเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกดินไปในที่สุด หนึ่งปีต่อมาตำรวจได้มาที่เกิดเหตุ มีคนนะครับมาแจ้งว่ามีการพบศพของคนที่มีนามว่าคามาลีที่ตอนนี้กลายเป็นกระดูกไปแล้วภาพตัดมาในวันต่อมาโจได้มาหาดูแชนและเขาก็บอกว่าโคเคนที่มาจากเม็กซิโกมาถึงแล้วซึ่งมันทำให้ดูแชนยิ้มไปในที่สุดและในคืนนั้นชายที่มีนามว่าไมค์ได้ทำการกระทืบเจ้าของอู่ก่อนที่ทั้งสองจะขโมยยาจากเจ้าของอู่นั่นไปในที่สุดวันต่อมาขณะที่ดริสไปส่งลูกสาวเขาที่โรงเรียนอยู่นั้นตำรวจก็ได้บุกเข้ามาจับตัวของเขานักสืบคนหนึ่งได้ตั้งข้อหาในเขาฐานฆ่าคามาลีต่อหน้าต่อตาลูก อูของเขาไปในที่สุดต่อมาไมโคลได้ถ่ายคลิปลงโซเชียลและมีเด็กคนหนึ่งเขามีนามว่าเจสันและต่อมาขณะที่แม่ของราเนลตัดผมให้ลูกค้าอยู่นั้นจู่ๆก็มีชายแก้ผ้าคนหนึ่งเข้ามาที่ร้านก่อนที่เจ้าของร้านจะเอาผ้ามาคลุมและภาพก็ตามมาที่ดูเชนได้พาไมโคลไปคุยอยู่นั้นและพอคุยเสร็จแล้วขณะที่ดูเชนจะกลับอยู่นั้นเขาก็ได้ตัดหน้าชายหญิงสองคนนั่นแต่แล้วเขาก็ถูกจับแต่ดูเชนก็สู้พวกตำรวจแต่ ก็หนีไปได้ภาพตัดมาที่เจสัน <coughs> เขาได้เห็นซัลลี่กับไมค์คุยกันไมค์เข้ามาขู่และในคืนนั้นแม่ราเนลได้มาหาพ่อของเจมเกี่ยวกับเรื่องของลูกทั้งสองคนส่วนเจมนั้นพ่อก็มาหาเจมและบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นและวันต่อมานั้นวินเซนต์มาและพาเขาไปที่ไร่กัญชาแต่แล้ววินเซนต์พบว่ากัญชานั้นถูกทำลายตัดมาที่เจสันเขากลับไปที่บ้านของเขาเขาเมาะเขาแอบไปกินขนมก่อนที่พบว่าพ่อมาหาจนเขาต้องหนีไปในที่สุดตัดมาที่โจดูแชนที่เพิ่งออกมาจากคุกมาหาเขาและนั่งคุยกันก่อนที่โจจะไปเอาของและเดินไปขึ้นรถแต่แล้วโจได้เห็นชายคนหนึ่งชายคนนั้นเอาปืนแม็กซี่มากระหน่ำยิงก่อนจะหนีไปในที่สุด วันต่อมาทั้งซาลี่กับไมค์ไปดูแรปเปอร์คนหนึ่งที่เพิ่งมาจาก แอล เอ เพื่อมาร่วมงานกับแรปเปอร์จากฝั่งอังกฤษต่อมานั้นดูแชนมาหาโจอี้ โจบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพวกมันเรียกตัวเองว่ากลุ่มมาเฟียอัลเบเนียนพวกมันอยากให้เขาตายต่อมาภาพก็ตัดมาที่เจมกับราเนล เจมบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอีกส่วนไมเคิลนั้นได้แอบขโมยรองเท้าจนถูกจับได้ไปในที่สุด ภาพตัดมาที่ซัลลี่เขาพบว่าคนที่ขโมยรถนั้นเป็นเจสันภาพตัดมาที่เจมนักเลงจีนคนนั้นเดินมาและรับถุงยานั่นไปในที่สุดภาพตัดมาที่วินเซนต์เจมมาหาก่อนที่วินเซนต์จะมอบบุหรี่แต่เจมไม่เอาผมไม่อยากสูบแต่วินเซนต์ก็ตบหน้าเขาก่อนบอกว่ามึงรู้ไหมมึงต้องมึงติดหนี้กูเป็นจำนวนมากกว่าห้า หมื่นปอนด์แต่กูไม่เอามึงต้องทำงานให้กูตลอดชีวิตและภาพก็ตัดมาที่คลับทนายสาวนั่นมาหาดูแชนก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกันไปในที่สุดและวันต่อมาดูแชนมาเยี่ยมโจที่โรงพยาบาลส่วนเจสันนั้นมาหาแม่เขาและเอายามาให้แม่เขาเสพและต่อมาพวกตำรวจก็บุกเข้ามาค้นบ้านของชายคนหนึ่งวันต่อมาเจสันได้ไปรับอาหารก่อนจะกลับห้องพักไปในที่สุดต่อมาเจสันก็มาหาซาลี่และและซาลี่ก็เอาอาหารมากินไมค์นั้นบอกว่ากูไม่กินอาหารที่ไอ้มืดมันทำหรอกจนต่อมาก็มีพวกมือปืนกลุ่มหนึ่งได้เอาค้อนมาทุบและหลังจากนั้นก็บุกเข้ามา ซาลี่ชักปืนออกมาก่อนพบว่าเขาคือแรเฟ่จากนั้นซาลี่ก็ได้จับพ่อน้องของเขาเป็นตัวประกันก่อนที่พวกเขาจะขึ้นรถและหนีไปในที่สุดต่อมานั้นดูแชนได้พาทนายสาวนั่นไปดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟสไตล์เบอร์ตันจนกระทั่งเขาได้รับโทรศัพท์และพบว่าพวกแรเฟ่พยายามจะฆ่าซัลลี่ภาพตัดมาที่โรงพยาบาลดูแชนมาหาโจที่นั่นโจบอกว่าอาการของเขานะน่าจะดีขึ้นแล้ว ภาพตัดมาที่เจมไปที่คลับแห่งหนึ่งหลังจากนั้นชายคนดังกล่าวนั้นได้เอามีดดาบนั่นมาฟันที่มือของชายชาวจีนคนนั้นซึ่งมันทำให้เจมวิ่งออกมาและไปหาราเนลก่อนที่ราเนลนั้นจะไปหาวินเซนต์เพื่อเอาคืน แต่แล้ววินเซนต์นั้นกระทืบราเนลก่อนจะขู่เจมว่ามึงรู้ไหมหากมึงเอาเรื่องนี้ของกูเนี่ยไปแจ้งความมึงตายแน่และในคืนนั้นราเนลไปหาแม่เขาเพื่อให้แม่เขาทำแผลให้เขาไปในที่สุดส่วนพ่อของเจมนั้นก็ได้บอกเจมว่า เดือนหน้าพวกเขาจะต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองเคน ส่วนดูแชร์นั้น พอมาที่โรงพยาบาลก็พบว่าโจนั้นตายแล้วภาพตัดมาที่ซัลลี่กับไมค์เพิ่งออกมาจากคลับจู่ๆเรฟมาที่นี่และยิงใส่ไม้ตายต่อยในที่สุดก่อนที่เรฟจะเดินจากไปในที่สุดภาพตัดมาที่ดูแชนซัลลี่มาหาเขาก่อนบอกเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนและภาพตัดมาที่ราเนลแม่เขามาหาและก็บอกว่านี่ลูกมีอะไรหรอราเนลก็ตะคอกใส่แม่เขาและเตือนจากไปในที่สุดภาพตัดมาที่แจมเขาได้ไปพบเจอกับวินเซนต์อีกครั้งวินเซนต์ได้ทำการขู่และบอกว่าลุงมึงรู้ไหมหากกูคิดจะไปบอกตำรวจ ใหม่ งั้นพ่อและมึงตายแน่ ในคืนนั้นซัลลี่มาที่ถิ่นของพวกอัลเบเนียนเพื่อมาใช้บริการของผู้หญิงคนหนึ่งและหลังจากใช้บริการแล้วเขารับมือถือและพบว่าเจสันโดนทำร้ายนั่นก็เลยทำให้ซัลลี่เข้าไปจัดการชายที่ทำร้ายเจสันไปในที่สุดวันต่อมาพ่อมาหาเจมและบอกว่าเมื่อคืนเขาเห็นยา เจมบอกพ่อเขาว่าคนที่มอบนั้นเป็นชายชาวฮ่องกงนามว่าวินเซนต์นั่นก็เลยทำให้พ่อต้องเอาคืนต่อมานั้นดูแชน กับดิสมาหาวินเซนต์เกี่ยวกับการที่เขาชกราเนลแต่แล้วพ่อเจมมาที่นี่และได้เอามีดมาแทงใส่วินเซนต์จนตายไปในที่สุดต่อมาในคืนนั้นพวกเขาก็ไปบุกรังของพวกอัลเบเนียนส่วนฝั่งของซัลลี่นั้นพวกเขาก็พบเจอกับปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ก่อนจะขโมยยาไปในที่สุดและเอาไปขายให้กับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งวันต่อมาดูแชนก็ขับมาหาไมโคลต่อมาก็มีลูกน้องของพวกดูแชน ไม่ไม่ขออภัยครับลูกน้องของพวกอัลเบเนียนได้ทำการ ฆ่าลูกน้องของดูแชนส่วนไมโคลนั้นก็หลบอยู่หลังจากนั้นไมโคลก็ไปตะโกนใส่ว่าดูแชนและสุดท้ายก็ถูกพวกอัลเบเนียนลงมา ฆ่าไมโคล ลงมาจากตึกและตายไปในที่สุดก่อนที่พวกมันจะยิงใส่ดูแชนนั่นก็เลยทำให้ดูแชนต้องหนี ส่วนไมโคลนั้นก็ตายอย่างอนาถไปในที่สุดและภาพก็ดับไปในที่สุดและ Top Boy Summerhouse ก็จบแค่นี้ครับผม แล้วก็มีเรื่องประกาศอย่างหนึ่งนะครับก็คือเดือนกรกฎาคมนี้ผมจะทำสปอยหนังของคุณโอลิเวีย อัสยาอยู่สองเรื่องนั่นคือคาร์ลอสและก็ เออร์มาเว็บ แต่ขอเริ่มด้วยโอมาเมดก่อนละกันและก็ปีนี้ผมจะสปอย Picnic Hanging Rock ครับส่วน Deutschland ภาคแปดสิบหกผมจะทำสปอยตอนเดือนกันยายนนี้ครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้นะครับและหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเรานะครับและส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย